คุณสมบัติครับเป็น 20,000 เลยนะครับนะแค่ สวัสดีครับผมพบกับผม jamesmerstudio กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องเซตอุปกรณ์นะครับนะแต่ละเซตทำงานยังไง และตัวไหนที่จะเหมาะกับใส่เซตของมันด้วยนะครับว่าพูดถึงทั้งหมดเลยเนาะนะทุกเรื่องทุก อุปกรณ์เลยนะครับมาเริ่มตั้งแต่นักดาบแล้วกันนะครับผมจะไปดูที่เซตตรงนี้แล้วกันนะตรงนี้มันเลื่อนมาไม่ทัน นะครับอ่ะเรามาส่วนของนักดาบก่อนนะครับนักดาบก็คือการโจมตีนะทุกๆการโจมตีศัตรู1รายนะครับสร้าง damage ให้กับเป้าหมาย 10% มากสุด3ชั้นนั่นเองนะครับศัตรู1รายก็คือศัตรูที่โดน damage นะครับนะถ้ามันโดน damage กี่ครั้งอ่ะแล้วแต่นะครับมันจะสร้าง 10% นะครับทุกๆ 10% นะบวกขึ้นไปนะครับแล้วก็เป้าหมายหลักที่เราเลือกโจมตีเนี่ยมันจะเพิ่ม damage เป็น 2 เท่าตัวนั่นเองนะครับประมาณนี้ต่อไปนะครับจะเป็นเซตของมาเฟียเซตนี้จะเป็นพวกโจมตีธรรมดานะครับโจมตีธรรมดาสร้าง damage โบนัสจำนวน damage ที่คิดเป็น 35% ของพลังโจมตีฝ่ายที่เคลื่อนไหวก็คือฝ่ายที่ข้างหลังคือเรานั่นเองนะครับถ้าเราใส่เซตนี้นะครับแล้วโจมตีไปนะครับ โจมตีเป็นที่ไม่ใช่ skill นะเป็นโจมตีปกตินะครับมันจะคิด damage ของเราเนี่ยนะเพิ่มไปอีก 35% นั่นเองนะครับง่ายๆส่วนของ ป่าเถื่อนนะครับผมไม่สามารถบอกได้ตอนนี้ มันแปลมั่วมากนะครับหลายคนก็จะงงกันมากเลยผมก็ถามมาทางเพจแล้วก็ยังไม่รู้ข่าวๆเลยนะครับนักรบนะครับจะเพิ่ม damage โจมตีตนเอง 10% เองถ้าเราครบนะครับนักรบแค่นั้นเองนะครับก็จะเป็นตัวที่ตีแรงๆนะครับตีแรงๆตีเดี่ยวหรือตีหมู่ก็แล้วแต่ใส่ได้หมดเลยนะครับโอเคต่อไปครับนักโทษนะครับติด critical จะเพิ่ม damage ทันที 15% เลยนะครับก็คือถ้าเราติด critical นะครับ critical ตัวไหนที่มัน critical เยอะๆอย่างเช่นทัสึมากิใช่ไหมก็จะตีเดี่ยวไอ้ตีติด cri บ่อยนะตีหมู่อะไรเงี้ย ผมแนะนำเป็นตัวตีหมู่มากกว่านะจะเพิ่ม damage 15% เลยทีเดียวนะครับ ต่อไปเซตของต่อสู้ก็เพิ่ม HP ตัวเอง 10% นะครับไม่มีอะไรมากแค่นั้นเองนะครับต่อไป นักบวชนะครับจะเพิ่มความเร็วตัวเอง 10% นะครับจะเป็นตัวที่อยากให้เริ่มก่อนก็จะเป็นมูเมงไรเดอร์เนาะก็จะเพิ่ม ให้ทีมเราเริ่มก่อนใช่ไหมตัวใดที่มีค่าของความเร็วน้อยนะครับมูเมงไรเดอร์ก็จะถ้าเริ่มก่อนมันจะไป buff ให้ฝ่ายเราเนี่ยนะครับจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นนะจะเริ่มก่อนเทอมก่อนนั่นเองนะครับต่อไปสำรองนะครับลำลองขอโทษทีลำลองหลังเคลื่อนที่จะฟื้นฟูค่า HP 10% นั่นเองก็คือเราโจมตีไปปุ๊บมันจะเพิ่มทันทีนะครับ 10% นะครับก็คือการเคลื่อนที่การโจมตีนั่นเองนะครับ ต่อไปส่วนของอัศวินนะครับทุกๆการโจมตี1ลายจะสร้าง damage โบนัสให้กับเป้าหมายเพิ่มขึ้น 10% นะครับเมื่อ3ชั้น เดี๋ยวนะมันเหมือนเดี๋ยวนะมันเหมือนมากเลยเดี๋ยวมันเหมือนเซตนักดาบเลยอ้าว นั้นผมบอกไม่ได้แล้วครับนะปล่อยมันไปก่อนนะอัศวินค่อยว่ากันนะครับอ่ะมาดูชุดสูทก่อนนะครับเพิ่มการสะท้อน damage ต่อตัวเอง 20% หลังเคลื่อนไหวฟื้นฟู 10% ก็คือถ้าชุดสูทเนี่ยไปใส่กับตัวพวกด้วงพวกอะไรเงี้ยมันมีการสะท้อน damage สูงใช่ไหมด้วงมันจะเหมาะกับมันมากเลยนะเพราะว่าถ้าด้วงเคลื่อนที่ทีมันจะเพิ่ม 10% damage ไอ้เพิ่มเลือดไปเรื่อยๆแถมยังสะท้อน damage ต่างหากนะชุดสูทนี้นะครับต่อไปสายฟ้านะครับสร้าง damage ต่อเป้าหมายหลัก 30% ศัตรูในแนวตั้งเดียวกันนั่นเองถ้าเป็นศัตรูที่ถ้าเป็นตัวที่ตีเดี่ยวแรงๆเนี่ยนะครับก็จะดีมากๆนะเพิ่มตั้ง 30% เลยนะครับนะฮะ ต่อไปจะมัธยมก็จะเป็นการโจมตีแบบต้านทานนะครับต้านทานจะนำ damage ที่รับ 10% ไปฟื้นฟู HP ให้ตัวเองนะครับก็คือเราติดต้านทานนะครับเราติดต้านทานเราจะได้รับการฟื้นฟูนะ 10% นะครับให้กับตนเองโอเคต่อไปชุดเดรสนะครับนะเมื่อโจมตีเป้าหมายหลบหลีกเป้าหมายหลักนะครับที่ติด effect debuff นะก็คือเป้าหมายที่มันติด effect debuff นั่นเองจะมีโอกาส 50% ที่จะ Copy effect เนี้ยที่เราตีไปอ่ะให้ศัตรูแนวเดียวกันหากนะแนวตั้งเดียวกันคือแถวหน้าหมดเลยติดกันละ นะครับโอเคทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมแค่อธิบายให้เป็นส่วนของเซตเฉยๆแต่จริงๆแล้วอ่ะจะให้เพิ่มพลังให้เยอะที่สุดนะครับนี่คือหัวข้อที่2ที่ผมจะบอกคือ option ของอุปกรณ์ต่างๆนะครับสำคัญยิ่งกว่าเซตอีกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกข้อ หัวข้อนี้ก่อนนะครับอย่างเช่นตัวอึดนะครับนี่มีบล็อกมีป้องกันมีโจมตีเนี่ยจริงโจมตีไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับเพิ่ม HP ตัวเอง 10% ตอนนี้ผมจะมีเลือดอยู่เท่าไหร่เลือดอยู่ประมาณ 16724 จำไว้นะครับ16724 แล้วผมถอดเซตแล้วใส่เป็นแค่ off นะฮะอาจจะเยอะกว่าอีกนะครับขอสักครู่นะฮะ ผมจะเอา HP นี่ HP นี่เอาไปเลยยัดไป นี่ยังไม่บวกนะบอกเลยนะยังไม่บวกนะผู้ชมใส่ไป ป้องกันHP HP damage HP block HP block นี่ไง HP เลือดโอ้ยเนี่ยเยอะมาก กลับไปดูนะครับคุณสมบัติครับเป็น 20,000 เลยนะครับนะแค่ status นะครับ option ของอุปกรณ์นะครับถ้าเรายังไม่มีเราแบบเซตน่ะมันต้องเป็นคู่มันเท่านั้นแบบเซตน่ะต้องมีแบบว่า HP จม HP HP อะไรเงี้ยแบบป้องกันเนี้ยมันถึงจะเข้านะครับสมมติว่าเซตเพิ่มเลือดคุณก็ใส่แบบเลือดถ้ามี off เลือดก็ใส่ไปแต่ถ้าไม่มีใส่แบบ off เงี้ยผมว่าดีกว่าเยอะเลยนะครับแถมตอนนี้ตีบวกแค่เท่าไหร่เอง นี่ถ้าผมไม่ตีบวกนะมันก็เยอะกว่าอีกถูกไหมคุณผู้ชม นี่นะผมตีบวกอีก ปึ๊บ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 นะครับ เท่าไหร่แล้วล่ะ เป็น 25,020 แล้วเห็นไหมไวมากนะครับ ก็ดูกันนะครับสำหรับเรื่องของ status นะครับ option ของ อุปกรณ์นะครับเรื่องเซตอีกเรื่องหนึ่งนะครับเราจะไปทำกันหลังๆแหละนะครับต้องดูด้วยว่าเซตของคุณมี option ดีหรือเปล่านะครับง่ายๆ แล้วตัวใดที่เหมาะกับเซตหน้ากากขาวเนี่ยเขาบอกว่า เขาบอกว่าเซตนักดาบเนี่ย เหมาะกับเขามากเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกกัน ถ้ามันตีมากกว่า 3 ชั้นเนี่ย มันก็จะเพิ่มทีละ 10% นะตีแรงมากเลย แล้วยิ่งเป้าหมายหลักเนี่ยมันก็จะเพิ่มเป็น 2 เท่าตัว มันก็จะแรงมากๆเลยนะครับ ถ้าใส่เป็นเซตอย่างนี้นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ตอนแรกเนี่ยแหละใช้เป็นโจมตีดีกว่านะครับ ส่วนตัวที่ออกช้าช้ามากไม่ได้ออก skill อะไรเงี้ย ผมแนะนำให้ใส่เป็นเซตมาเฟียนะครับ เซตมาเฟีย เพราะว่ามันตีธรรมดา มันจะแรงมากๆเลยใช่ไหมเนี่ยยิ่ง damage เราเยอะ มันจะคิดเป็น 3-5% ของพลังโจมตีเรานะครับ ถ้าเราเคลื่อนไหวเราจะตีแรงขึ้นมาทันทีนะครับ นะตีแรงอาจจะแรงกว่า skill ด้วยซ้ำนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามกัน ขอบคุณทุกคนนะครับครบ 1,000 ไลค์แล้วผมดีใจมาก เดี๋ยวจะทำคลิปที่เต็มที่กว่านี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับนะ วันนี้บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณที่ติดตามด้วย บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ
Those who hold me down. And I will never give up.